สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้อาจจะไม่เห็นตัวเจ้าก้านยาว อาจจะเห็นแต่อาร์มครับ นี่บุญรอดเข้าอู่อีกแล้ว เมื่อวานนี้ให้เสียเต้ยล้างรถแม็คโคร ไปขัด อยู่ตรงอาร์ม มันมีรอยร้าวประมาณสัก เกือบ10 เซนนี่แหละฮะ ก็เลยเห็นปุ๊บโอ้ตกใจ รีบเอามาที่อู่เลยครับ เอามาให้เขา ทำการเชื่อมดามอาร์มใหม่เลยฮะนี่ฮะ เคย เจ้าก้านยาวของบุญรอดเคยดามทีแล้วนะอาร์มรอบนี้ รอบที่แล้วนี่ดามไป แต่ไม่ได้ดามเผื่อครับมันก็เลยไป ล้าวตรงที่ว่าไม่ได้ดามไว้ฮะ ล้าวประมาณเกือบคืบหนึ่ง เกือบคืบหนึ่งครับ พอดีเสียเต้ยล้างรถเห็นพอดี ผมก็เลยพา เอาอาร์มนี่เลยอาร์มของเจ้าก้านยาวมาทำการเชื่อม ปรึกษากับช่างแล้วช่างบอกว่า ใช้แบบนี้ดีกว่า หุ้มไปเลย นี่ หุ้มเลยฮะ ใช้เหล็กหุ้มเลยนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูก่อน หุ้ม นี่ครับหุ้มไปเลยฮะ ทีนี้
ไม่อยู่ งวดที่แล้วไม่อยู่
ใช้ไปเหอะ ช่างบอกว่าใช้ไปเหอะ ไม่มีคำว่าร้าวแล้ว
คราวนี้ใช้ไปเถอะ
ทีนี้ถ้าไม่มีคำว่าร้าวจะมีอะไรเกิดขึ้นหักเลย ครับใช้หุ้มเอาเลยครับ เชื่อมรอย ที่มันร้าวประมาณสัก10 เซนนี่แหละแล้วก็เจียแล้วเจียเป็นปากฉลามแล้วก็พอก เชื่อมพอกขึ้นมาพอกขึ้นมาแล้วก็เอาเหล็ก หุ้มอีกทีครับเหล็กหนาประมาณ10 มิลครับ นี่เหล็กหนาประมาณ10 มิลหุ้มเอาเลย โอ้ ไปเจอหินบนภูเขาหรือเปล่า ถึงได้มีรอยร้าว แต่ถามว่าร้าวเยอะไหม ไม่เยอะนะครับ ร้าวหน่อยเดียว ผมก็เลยเอามา ป้องกันไว้ก่อน ดีกว่ามันจะหักแบบรอบที่แล้วรอบที่แล้วหักแบบน่ากลัวฮะ ไอ้นี่แค่ ร้าวประมาณนิดเดียว ก็เลยเอามาป้องกันไว้กลัวว่ามันจะหัก นี่กลัวว่ามันจะหักครับก็เลยหุ้มเลย โอ้ดีนะ ที่เจอก่อน ถ้าเจอช้ากว่านี้ แขนเจ้าก้านยาวอาจจะงออาจจะห้อยแบบรอบที่แล้วก็ได้ นี่เชื่อมเสร็จนะครับทีนี้เขากำลังขัด ให้เรียบร้อยแล้วก็ จะพ่นสี แต่สีนี่ผมไม่เอาเพราะว่าสีเขาไม่เหมือนสีของผม ผมมีสีอยู่แล้วเพราะว่าผมสั่งสีมาจากศูนย์อยู่แล้ว สั่งเก็บเอาไว้ฮะมันเหลืออยู่ เดี๋ยวค่อยกลับเอาไปพ่นอยู่ที่บ้าน นี่กำลังเก็บรายละเอียดครับ โอ้โห ทำมารอบที่แล้วยังไม่ถึงปีเลยนะ ร้าวแล้ว อาร์มของเจ้าก้านยาว เดี๋ยวผมกำลังรอรถ6ล้อครับมาใส่ ให้บังดุยขับรถ6ล้อมาใส่ เอาไปประกอบอยู่ที่บ้าน หนาเลยไหมล่ะคันนี้ หนาสะใจไปเลย โอ้โห ไม่ใช่ว่าหุ้มเลยนะ เชื่อมก่อนเชื่อมรอยร้าวก่อน เซาะร่องก่อนแล้วก็เชื่อมให้มันเต็ม พอเชื่อมเต็มเสร็จแล้วก็ เอาเหล็กทับอีกทีนะ ทีนี้แล้วกลับเป็นกี่ชั้นล่ะ ข้างในก็ดามข้างนอกก็ดาม โอ้โหใช้ไปเถอะ นี่เจ้าก้านยาว ผมคุยกับเขาแล้วว่า แขนยาวๆนี่มันเหมาะกับการตักดิน งานลอกบ่อลอกอะไรไม่เหมาะกับพวกไปงัดตอยูคา งัดพวกหินใหญ่ๆครับ แขนยาวๆนี่ เขาสร้างมาเพื่อตักดินพวกลอกบ่อเฉยๆ ไม่ได้สร้างมาเพื่อว่า ให้มางัดหินงัดตอฮะ ถ้าแขนยาวๆนะ โอ้ยเมื่อวานนี้ผมไม่อยู่ เสียเต้ยโทรไปเฮียอาร์มล้าวอีกแล้ว ตกใจเลย นึกว่าล้าวมาก ล้าวประมาณ10 เซนนี่แหละไม่ถึง10 เซนหรอก แต่ผมมาป้องกันไว้เลยกลัวมันจะลามกลัวมันจะไปใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวว่าถ้ามันไปใหญ่กว่านี้แล้วมันจะแก้ยากเดี๋ยวมันจะไม่ได้ศูนย์ นี่มาดูที่ว่ามันได้ศูนย์ไหม ยังคงตรงอยู่นะ นี่ ผมเล็งหัวแล้วฮะ เล็งแล้วฮะนี่โอเค ยังได้ศูนย์มันอยู่นี่ ยังได้ศูนย์มันอยู่นะยังไม่ทิ้งศูนย์ไม่เท่าไหร่ ศูนย์ไหมที่นี้ก็คือตรงนะ ไม่ใช่ว่า0 1 2 3นะ คือมองดูแล้วมันยังตรงอยู่ ยังได้ขนาดยังได้เหลี่ยม ถ้าปล่อยทิ้งไว้นี้ร้าวแตกหัก มันจะไม่ได้ศูนย์มันจะได้เบี่ยงทีนี้แหละมันจะไปกินอะไรหลายๆอย่าง อ่ะช่างกำลังคัดให้ น่าจะเนียบนะ เดี๋ยวเรารอรถบังลุยมาใส่ ที่นี่ถือว่าเป็นอู่ขนาดใหญ่นะขึ้นชื่อครับ มีทำทุกอย่างโอ้โหดูดิ ผมมาไม่รู้กี่รอบแล้วที่นี่มาตั้งแต่สมัย PC 200 จนมามีก้านยาวก็ยังคงใช้บริการเขาครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเขาทันสมัย ทันสมัยหมดเชื่อมก็เชื่อมด้วยระบบไฟฟ้า ลวดไฟฟ้าไม่ใช่ลวดเชื่อมนะ เนี่ยได้มาตรฐาน ทำทีก็ทำให้มันดีไปเลย มันได้เพราะว่ามันต้องอยู่กับเราอีกนาน นี่ดีนะที่เห็นก่อน ถ้าไม่เห็นก่อนแล้วโอ้โห งานเข้าเลย เอามาเมื่อวานนะ เอามาเมื่อวานตอนประมาณบ่ายๆวันนี้ตอนเช้าผมขี่มาเลยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ไวเหมือนกันครับทำให้ ถ้าทำให้นะแป๊บเดียว แต่คิวเขาเยอะนี่แหละปัญหาคิวเยอะ นี่พอดี ของเขาเคยทำแล้วเขาก็เลยเร่งให้เรา ช่างกำลังเช็ด นี่ใช้น้ำเลย อะไรอะ ทินเนอร์อ๋อเอาทินเนอร์ลูบเช็ดอีกทีหนึ่ง ไปถึงบ้านก็พ่นสีเอาเลย นี่ อ่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวรอเอา6ล้อมาใส่แล้วเอาไปประกอบอยู่บ้านครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ